เป็นผู้จัดเรื่องแรก
ใช่ เรื่องแรกวิวาห์ ป่าช้าแตก
อา
ใช่ช่อง8ช่อง8เสร็จปึ้ง ได้กำไรประมาณ 70,000 80,000 ตอนนั้น
ฮะเดี๋ยวๆๆลงทุนนี่มันเป็นหลัก10ล้านนะ
เรื่องจริง เรื่องจริง เดี๋ยวนะประมาณ17 ล้าน
17 ล้านกำไร 7-8 หมื่น
เรื่องจริง เปิดบินมาเนี่ยกับบอลเชิญยิ้มเนี่ย
อา
โอ้โห น้ำตาไหลเลยเฮ้ยเพื่อนกราบขอโทษเว้ย วางแผนผิด ปล่อยหนักไปหน่อย
จัดเต็มไปหน่อย
จะเอา CG เสื้อผ้าบทละคร
อา พ็อปเพิบ
อันเนี้ย
อา
มันได้ความรู้ จากงานเนี่ยที่มันมีอยู่แบบ เยอะแล้วนะ
อืม
พอเรามาจัดเอง
อืม
เราเนี่ยทำเองทั้งหมดน้อง
ครับ
ทั้งบท อ่านบทเองคุมบทเอง
อา อืม อืม
ถ่ายเสร็จตัดต่อที่ห้องตัดสับปะรดก็ไปนั่งยันเช้า
อืม
เช้าเสร็จไปถ่ายรายการ
อา
ไปถ่ายละคร
พาร์ตของเราเอง
ตกดึกกลับมาคุมตัด
อา
โหได้ความรู้ วิชาทั้งนั้นเลย
อา
เรารู้แล้วอ๋อกล้องอ๋อกล้องอย่างนี้
อืม
อ๋อกล้องกลาง
ช้อนอย่างงี้ insert ทางนี้
กว้างนี่
อา
กล้องแคบคลอสอย่างนี้ รับแม่งได้ความรู้
อา
ปึ้งปึ้งอ๋อเจ๊ง ไม่เป็นไรเพื่อนอย่างน้อยก็ 80,000 แบ่งกันไปก่อนเลย ช่องทรูต่อเลยแผนรักฉบับออร์แกนิก อันเนี้ย สนุกสนานที่สุดในชีวิตเลยเราเนี่ยต้อง advance เงินตัวเอง
ครับ
ออกไปกันก่อน17 ล้าน
จากการทำละครเรื่องที่2พี่มันสอนอะไรพี่
เราแม่งก็รู้แล้วว่าเฮ้ย เราเคยผิดพลาดมาก่อน
อืม
จากการที่ ต้องใส่ต้องใส่ต้องใส่
ใส่เต็มไปหน่อย
ตอนนี้เริ่มจะมีกลิ่นแล้ว
อา
บางฉากเนี่ยอย่าไปใส่อะไรกันเยอะ
<laughs> ถ่ายธรรมดาก็ได
แค่นั่งคุยกันธรรมดาธรรม้ดาพอแต่ว่าถ้าเกิดจะเป็นฉาก
เออ
A
อืม
ต้องยัดกันหน่อยก็เลยได้กำไรมา
อา